เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีบริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัดร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาในวันพ่อแห่งชาติบริการอาหารและน้ำดื่มน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีลุ่มน้ำปากพนังนครศรีธรรมราชวิกฤตจากมวลน้ำมหาศาลหลายชุมชนน้ำท่วมสูงหลายจุดชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดตลาดหุ้นสัปดาห์หน้ามีแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดจับตาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งในและต่างประเทศและประเด็นการเมืองไทย ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองคำหนักหนึ่งบาทในร้านกลางตลาดเมืองชัยภูมิก่อนขับรถจักรยานยนต์หลบหนี เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup